สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาดูสุขาปันสุข การเปลี่ยนแทงน้ำเก่าให้เป็นห้องสุขานะครับ สภาพแทงน้ำเก่าก็ดำๆเก่าๆแบบนี้นะครับ อันดับแรกก็เอามาเจาะประตูนะครับ เพื่อดูภายในซึ่งมันเก็บน้ำไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็เทพื้นนะครับ ทั้งข้างนอกข้างใน ใส่วงกบประตูนะครับ ขัดล้างให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ทาสีติดประตูนะครับ แล้วก็ทาสีภายนอก ปรับปรุงภูมิทัศน์อีกเล็กน้อยนะครับ สนามยงสนามหญ้าหายไปแล้วครับ เหลือแต่สนามเปตองนะครับ หลังจากนั้นก็มาวาดรูปวาดลวดลายนะครับ เพื่อแต่งเติมสีสันวันนี้เราเสร็จแล้วนะครับ ก็มีทีมจากบริษัทเบเตอร์มาช่วยนะครับ วาดลวดลายแล้วก็ลงสีนะครับ แล้วก็หลายๆฝ่ายก็ทราบว่ามีการทำกิจกรรมตรงนี้ก็มาช่วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆจากอาชีวะนะครับ อันนี้พี่ๆจากเบเตอร์จากกรุงเทพมาช่วยผสมสีให้นะครับ อยากได้สีไหนแจ้งพี่เขาเลยนะครับ พี่เขามืออาชีพอยู่แล้วครับ ในเรื่องของการผสมสีนะครับ ก็ทากันไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วครับ ใช้เวลา 2 วันในการที่วาดลวดลายแล้วก็ทาสีนะครับ มีทีมผู้นำชุมชนมาช่วยด้วยนะครับ นักเรียนฝึกงานจากบ้านสิงห์หินสวยก็มาช่วยด้วยนะครับ แล้วก็ทั้งทีมเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับ 2 วันเสร็จเป็นไงบ้างครับ สีสันสดใสน่ารักนะครับ อย่าลืมมาเช็คอินกันด้วยนะครับที่นี่นะครับรพ.สต.หนองสองห้องนะครับ พร้อมเปิดให้บริการเป็นสุขาปันสุขและพูดได้นะครับ จะพูดได้อย่างไรต้องมาใช้บริการเองนะครับ วันนี้นะครับเราภายในครับน่าใช้สะอาดสะอ้านครับเรียบร้อยเราทำพิธีส่งมอบกันเรียบร้อยนะครับ อันนี้ทีมน้อยจากบ้านสิงห์สวยนะครับสภาพห้องน้ำแทงน้ำเก่าเป็นแบบนี้นะครับดำๆสนามหญ้าขึ้นนะพอเสร็จแล้วเป็นแบบนี้เป็นไงครับ มีนกฟลามิงโก้ด้วยนะครับสวยงามน่าใช้ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่